โอเคครับพี่ขอบคุณพี่นิวัฒน์ฮะไปที่พี่สุภาพรฮะ นี่ซื้อบ้านไม่ได้ขับเฮาส์นี่จะสร้างกำแพงก็โดนเขายึดบ้านนะฮะพี่มาแนวไหนฮะ
สวัสดีค่ะ
พี่มาแนวไหนพี่ไปซื้ออะไรโดนอะไรฮะ
อ๋อพี่ซื้อรถค่ะ
ครับซื้อรถแล้วได้บ้านหรือเปล่าฮะ
ได้ความคิด
มันเป็นยังไงฮะอ่ะพี่เล่าฮะ
เอ่อพี่ก็ซื้อรถเอ่อ
บอกบอกชื่อไปเลยยังไงโดนฟ้องอยู่แล้วพี่ครับโตโยต้ารุ่นไหนฮะ
ค่ะโตโยต้า เอาบอกรุ่นด้วย อินโนวาค่ะ
กี่บาทฮะ
อ่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาท
อุ้ยทุกคนรวยอีกแล้วนะฮะเชิญ
ค่ะ ไม่โตโยต้าโตโยต้าไม่
ต่อฮะต่อฮะ
เอ่อพี่ก็ซื้อมาตั้งแต่ปีสี่แปด
ครับ
ตอนนี้เมื่อเริ่มใช้ใหม่ๆเนี่ยไม่กี่วันก็มีความรู้สึกว่าเออมันมีกลิ่นเหมือนท่อไอเสียเข้ามา
ครับ
ก็โทรไปถามเซลล์ก็เซลล์เขาก็บอกว่าพี่เป็นอย่างนี้แหละรถเครื่องยนต์ดีเซลมันจะมีกลิ่นพี่ไม่เคยใช้ไม่คุ้นอะไรอะไร
อืม
เราก็เหมือนแบบเออเขาพูดมาก็เออเหรอ
เชื่อเขา
ก็เชื่อ
ฮะ
แล้วก็เชื่อมาตลอดแบบเขาฝังชิปเอาไว้แล้วก็
ฮะ
คิดว่าเออดีเซลเป็นอย่างนี้ก็ใช้ไปตอนหลังก็ไปบ่นกับเขาที่ศูนย์ที่เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะ
ศูนย์อยู่ที่ไหนฮะ
เอ่อพี่ไปรับบริการที่ศูนย์บางนา
ศูนย์บางนา
อ่าศูนย์บางนาก็แนะนำว่าพี่ติดเครื่องฟอกอากาศสิรถพี่มีอะไรใช้คงมีกลิ่นอะไรเงี้ย
พี่ก็เชื่อเขาอีก
พี่ก็เชื่อก็ติดเครื่องฟอกอากาศไปหมื่นกว่าบาท
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสองปีที่ซื้อรถมันก็มีคราบเขม่าออกมาจากช่องแอร์อะไรดังมากพี่ก็เวลาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะพี่ก็ไปบ่นเขาก็โอเคตอนนี้ผู้จัดการศูนย์บางนาก็มาดูแล้วเขาบอกเออพี่อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผม consult โตโยต้ามอเตอร์มาดูเลยเขาก็มาดูเสร็จแล้วเขาก็พากันเอารถพี่ออกไปตรวจอะไรเขาไม่รู้นะเขาก็มาบอกพี่ผู้จัดการศูนย์มาบอกว่ารถพี่มีปัญหาแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางมอเตอร์เขารับดูแลเองเลยเขาก็เอารถพี่ทิ้งเอาไว้ห้าวัน พี่ก็ไปรับรถรถพี่ก็สะอาดเอี่ยมเลยตอนนี้
ฮะ
ทางผู้จัดการศูนย์ก็บอกพี่ว่าเนี่ยเขาทำทุกอย่างซีลทุกอย่างพี่ไม่มีปัญหาแล้วเลยนะพี่เอาไปใช้อย่างสบายใจเลยพี่ก็สบายใจนะตามที่เขาว่าก็ใช้ไปใช้ไปทีนี้มันก็กลิ่นมันก็ยังคงมีบ้างอะนะแล้วเครื่องฟอกอากาศก็จะตันเร็วมากอะไรก็ไปเปลี่ยนไปไส้กรองอะไรกันไปเสร็จแล้วพี่ก็คิดแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะไม่มีใครพี่ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะตามระยะตลอดเวลาพี่ไม่เคยไปไหนเลย
เชื่อเขาอีก ฮะ พี่เป็นคนดีมากนะเนี่ย
พี่เป็นคนซื่อด้วยกับเขาด้วยนะแล้วเสร็จแล้วพี่ก็ไปตามเขาโอเคหมื่นสองหมื่นสามหมื่นจนเป็นแสนนะนะแล้วพี่ก็ประกันชั้นหนึ่งซ่อมห้างพี่เฉี่ยวชนอะไรพี่ก็ซ่อมกับโตโยต้าห้างก็คือโตโยต้า
ครับ ครับ ฮะ ฮะ
ตอนนี้พอเมื่อปลายปีที่แล้วสิงหาเพื่อนพี่ก็มานั่งรถเขาก็บอกอุ้ยรถพี่เป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนี้พี่ก็บอกเออไม่เป็นไร
ไอ้เดี๋ยวไอ้ที่เป็นอย่างนี้คือเป็นยังไงฮะ
คือเป็นดำๆอย่างเงี้ยและตลอดค่ะและตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสุขภาพพี่ก็ไม่ดีพี่เหมือนคนแบบหายใจแล้วมันเหมือนแบบไม่เข้าปอดแล้วแล้วแบบ
เขม่าเหรอฮะ ครับ พี่แสดงโชว์หน่อยดิหายใจยังไงฮะ
แบบ แบบว่าแบบว่า
อยากรู้เหมือนกัน
ต้องแบบว่าอยากได้ออกซิเจนตลอดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้ว่าเราสุขภาพไม่ดีพี่ก็ไปหาออกกำลังไปฟิตเนสแล้วให้หลอกอีก
อ่าฮะ แต่หุ่นดีขึ้นนะเนี่ย
ค่ะแต่ พี่ก็ไปออกกำลังไปอะไรก็ไม่หายไปหาหมอก็แบบมึนศีรษะหายใจไม่ดีไปหาหมอเฉพาะทางเอ็กซเรย์ปอดอะไรก็ไม่เป็นไรหัวใจเต้นผิดปกติก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจคันตาคันจมูกทุกอย่างแต่เราไม่เคยคิดเลยว่าเป็นที่รถคันนี้ใช่ไหมคะพี่ก็จนเพื่อนมาทักเพื่อนมาทักพี่ก็เข้าศูนย์ไปไปเคลมกับเขาอีกปรากฏว่าวันนั้นน่ะพี่โชคดีพี่ได้ไปเจอตัวช่าง
ครับ ครับ ฮะ
ช่างเนี่ยก็บอกเองบอกว่าเออพี่รถพี่มีปัญหานะมีควันเข้ามามากเลยพี่ก็ตกใจอ้าวแล้วพี่ทำไงดีอะเขาก็บอกว่าบอกเป็นอันตรายไหมเขาบอกว่าก็ไม่ควรใช้นะอะไรเงี้ยวันนั้นปุ๊บพี่กลับบ้านเอารถไปเก็บเลย
อืม อืม
ฮะ
นั่งแท็กซี่มารับลูกแล้วเราก็โอ้โหตายแล้วก็กลัวไปหมด
กี่ปีอะพี่
สามปี
จมมาห้าปี
อื
โอ้
ม
แล้วทีนี้เนี่ย
อืม
พี่ก็เฉียดตายมาตลอดนะทีนี้
ฮะ
อืม
ก็ ไปก็ทางศูนย์บางนาก็เรียกโตโยต้ามาก็มาคุยเขาก็ยังคงอยากจะซ่อมรถพี่พี่ก็บอกว่าซ่อมไม่ได้แล้วเพราะว่าจริงๆช่างเขาก็บอกเองบอกเขาควรจะเปลี่ยนรถให้พี่เพราะหาเหตุไม่ได้พี่ก็บอกเอ้ยคุณซ่อมอย่างเงี้ยคือพี่ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันเข้ามามันเหมือนฆาตกรเงียบนะ
อืม ไม่
ครับ
มันไม่ใช่แบบน้ำรั่วให้เห็นเห็นพี่ก็ให้คุณซ่อมกันเลยแต่นี้มันเหมือนฆาตกรเงียบพี่ก็ไม่ไว้ใจแล้วพี่จะอะไรการันตีอีกล่ะว่ามันจะไม่เป็นอีกในเมื่อคุณเคยรับปากแล้ว
เข้าไป อืมอืม
พี่ก็ไม่ยอมเสร็จแล้วเขาก็ไม่ใส่ใจอะไรเลยพี่ก็เลยมาฟ้องมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค